จะฝ่าแนวต้านตรงนี้มาหลายวันนะครับล่าสุดยังคงยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้นะครับซึ่งตรงนี้แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อย กลายเป็นแนวรับสำคัญแล้วนะครับเรามาประเมินกันดีกว่านะครับว่าภาพรวมการลงทุนในทองคำผู้เชี่ยวชาญจะว่าอย่างไรบ้างผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขามค่ะนักวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสภาครับ คุณพัฒดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับตอนนี้ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ครึ่งบ่ายหลังจากนี้ประเมินถึงกรอบการเคลื่อนไหวทองคำยังไงดีครับ
ครับ ตัวแนวโน้มของทิศทางราคาทองคำนะครับ ยังมีในแนวโน้มในระยะสั้นเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของการขยับขึ้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากราคามีการขยับขึ้นมาค่อนข้างมาก
ครับผม
ราคาอยู่ในที่เป็นลักษณะของ overbought นะครับก็คือราคาค่อนข้างสูง
ครับ
จะเห็นค่อนข้างชัดเจนครับว่าพอราคามีการขยับขึ้นหรือดีดขึ้น จะเป็นลักษณะของการเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมา แต่ว่าการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ พยายามทรงตัวเพื่อปรับฐานราคา หรือว่าเรียกว่าย่อเพื่อสะสมกำลังนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าโดยในส่วนของ YLG เนี่ยประเมินในส่วนของราคาทองคำนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของการย่อและย่อไม่เยอะ อาจจะมีการเสี่ยงเข้าซื้อบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ พอมีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ยแถวๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีการทยอยขายทำกำไรเพื่อปิดสถานะนะครับ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้การปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาทองคำโชคดีหน่อยที่สอดคล้องไปกับค่าเงินบาทที่วันนี้อ่อนค่าลงมาทำให้เราพอที่จะได้เห็นแก็บในเรื่องของการทำกำไรเมื่อแปลงเป็นเงินบาทเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับใช่ครับ ในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยแนวโน้มยังคงมีทางที่จะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็มีการขยับขึ้นมาเอ่ออ่อนค่าระดับ สามสิบสองบาทสิบเก้า สตางค์นะครับ อ่อนค่าขึ้นมาเกือบเกือบ ยี่สิบ สตางค์ สิบ กว่าสตางค์ทีเดียวนะครับ ก็เป็นในส่วนของการอ่อนค่าตามทิศทางในส่วนของสกุลเงินในภูมิภาคนะครับ
ครับผม
ในส่วนของราคาทองคำภายในประเทศวันนี้ก็มีการขยับตัวขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อบาททองคำก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าไปดูราคาทองคำต่างประเทศจริงๆเนี่ยวันนี้เมื่อวานปิดไประดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แต่ว่าราคาทองคำภายในประเทศมีการปรับขึ้น เห็นได้ชัดเจนเลยว่าราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยได้แรงหนุนจากค่าเงินบาทค่อนข้างชัดเจนครับ
ครับ อืม ครับจะจับปัจจัยตรงนี้ยังคงแนะนำให้เปิด long position อยู่ไหมครับดูว่าน่าจะได้เปรียบเหมือนกันนะครับ
ครับในส่วนของที่ทางค่าเงินบาทยังมีแนวโน้มนะครับที่จะมีการอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับยังแนะนำว่าการถือสถานะซื้อยังยังคงได้เปรียบอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยถ้าราคาทองคำสามารถทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยเอ่อยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปต่อนะครับแต่ว่าการขยับขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักก็ยังคงแนะนำเป็นลักษณะของกลยุทธ์เล่นสั้นพอมีการขยับขึ้นก็ปิดทยอยปิดสถานะทำกำไรดีกว่าเพราะว่าในส่วนของโซนตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นไปเนี่ยแนวต้านบริเวณโซนดังกล่าวค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวนักลงทุนที่มีการซื้อไว้ที่ต้นทุนต่ำๆเนี่ยแนะนำว่าให้ทยอยลดสถานะลงแล้วก็รอดูสถานการณ์จะดีกว่าครับ
ครับผม
กับท่านหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ล่ะคะณระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด น่าวัดใจเพิ่มมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับการย่อตัวนะครับถ้ายังย่อไม่เยอะแล้วก็ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับยังแนะนำเป็นลักษณะของการทยอยเข้าสะสมการเปิด long position ยังยังมีความเสี่ยงที่จะ มีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ
อืม ครับผม
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะจะลุ้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนกันนะคะ ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองล่ะคะ มองยังไงคะวันนี้ ภาพรวมนั้นยังคงถูกกดดันจากแรงเทขายอยู่นะคะ
ใช่ครับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับในเอ่อทิศทางไม่ค่อยดีมากนะไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่ยังเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเอ่อยังยังไม่ได้มีปัจจัยบวกทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยแนวโน้มดัชนีเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงต่อนะครับแนะนำนักลงทุนนะครับถ้ามี ดัชนีมีการดีดตัวขึ้นหรือ rebound เนี่ยบริเวณตัวแนวต้านระดับ บริเวณ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับอาจจะมีการเปิดสถานะ short นะครับแล้วก็มีการถ้าดัชนีมีการย่อลงมาเนี่ยให้จับตาดูโซนแนวรับระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดว่ารับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่เนี่ยอาจจะชะลอการปิดสถานะทำกำไรไปบริเวณแนวรับถัดไปบริเวณ แปดร้อยหกสิบห้า จุดครับซึ่งเป็นตัวแนวรับสำคัญวันนี้ครับ
ครับผม
ก็คือการการที่ดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ลงมาตอนนี้นั้นการเปิด short อาจจะมีความเสี่ยงรอให้ rebound ขึ้นมาก่อนสักห้าจุดนะคะแล้วค่อยเปิด
ครับแนะนำว่าให้ดีดตัวขึ้นมาบ้างดีกว่าครับเพราะว่าในส่วนของดัชนีเนี่ยมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะระหว่างวันแล้วนะครับโอกาสที่จะมีการดีดตัวขึ้นระยะสั้นๆยังมีโอกาสครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทิศทางราคาทองคำต้องบอกว่าแม้ว่าวันนี้เราจะเห็นราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ก็จริงแต่ว่าก็เป็นเป็นแรงเทขายเบาๆหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมายืนเหนือ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะแต่อันนี้ส่งจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็เลยทำให้เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยเปิดฝั่งลอง
ครับ
เลยดูได้กำไรกำไรเยอะหน่อย
ได้เปรียบมากกว่านะครับตัวของแนวรับวันนี้ให้ไว้
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ
ขึ้นมาผ่านแถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นมาทำกำไรออกมาก่อนนะคะส่วนตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองนั้น วาย แอล จี บอกว่า วันนี้ย่อตัวลงมาเยอะพอสมควรแล้วนะคะณระดับล่าสุดนั้นอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ รอ rebound สักนิดนึงนะคะ แปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วค่อยเปิด short position ลุ้นกับแนวรับด้านล่างนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบ ถ้า แปดร้อยเจ็ดสิบ แล้วยังหลุดอีกก็ทยอยแบ่งทำกำไรนะคะ แนวรับด้านล่างยังมีจุดหนึ่งก็คือ แปดร้อยหกสิบห้า ค่ะ นี่เป็นภาพรวมที่เราพูดคุยกันกับทางด้านของ วาย แอล จี มาดูกันที่ภาพรวมการลงทุนในส่วนของตลาดหุ้นไทยบ้างอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย จุด กลายเป็นหนึ่งคำถามยอดฮิตแล้วว่า ถ้า หลุดหรือไม่หลุด จะวางกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ยังไง ช่วงแรกนี้เราไปจับสัญญาณทางด้านเทคนิคกันค่ะ